ใครที่เป็นแบบพวก spoil sensitive เนี่ย อุดหูไว้นะครับ ทำงี้ อุดหูไว้เลย คือในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีนักแสดงสองท่าน ที่อยู่ๆไม่รู้ไม่ทันระวังหรือว่าอะไร อยู่ๆก็กลายเป็นข่าวโดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจครับ หลุดสปอยกลางอากาศเลย แล้วก็เป็นนักแสดงเบอร์ใหญ่ระดับที่ พูดกันง่ายๆ คือระดับที่ไม่น่ามีใครด่านะครับ สองเรื่องสองคน คนแรกมาจาก Avengers Doomsday ดังนั้นใครไม่อยากโดนสปอย Avengers Doomsday หรืออันนี้มันอาจจะไม่สปอยอะไรก็ได้นะ อุดหูไว้ หรือใครเป็นแฟน Harry Potter แต่ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยสปอยหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ประกาศ ยังไม่อยากรู้รายละเอียดว่าใครเขาเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ย อยากจะรอ Official Announcement มากกว่าเนี่ย อุดหูเหมือนกันครับ อุดหูเหมือนกัน เราจะไปทีละเรื่อง เรื่องแรกเป็นเรื่องที่มาจากเซอร์เอียนแมคคาเลนครับ เซอร์เอียนแมคคาเลนเข้า เอ็ม ซี ยู เรียบร้อยแล้วนะครับ และตัวแกก็ปรากฏตัวในตัวอย่างขนาดสั้น ชุดไอ้หนึ่งนาทีไม่มีประโยชน์อันนั้นน่ะ ของมาเวลอันนั้นน่ะ ที่มีกัปตันอเมริกา มีทอ มี X-Men มีวากันดา อันนั้นน่ะ ในชุดของ X-Men เนี่ย นอกจาก Professor X โดยคุณแพทริก สจวตนะครับ เราก็ได้เห็นแมกนีโตในสภาพที่ โอ้แก่ง่อมมากเลยครับ แก่ง่อมแล้วก็บังคับหมากรุกนะครับ เราก็ยังคาดเดาไม่ได้ว่า เอ๊ะ เรื่องราวของแมกนีโตที่จะอยู่ใน Avengers Doomsday เนี่ย มันจะประมาณไหน ประเด็นที่มันน่าสนใจคือคนเขาจับตามองตัวละครแมกนีโตใน Avengers Doomsday ครับ เพราะว่าแฟนๆเขามีการตั้งทฤษฎีกันเอาไว้ว่า ถ้าผูกเรื่อง Avengers Doomsday เข้ากับการลุกลามของด็อกเตอร์ Doom หรือว่า Victor Von Doom เนี่ย ตัวละครแมกนีโตน่าจะเป็นตัวละครสำคัญ ไม่ประการใดก็ประการหนึ่ง เชื้อมันมาแบบนี้ก่อน เชื้อมันมาแบบแมกนีโตทำอะไรได้เยอะ แมกนีโตเคยยึดค้อนทอได้ด้วย เออ แกมีพลังควบคุมแม่เหล็กได้ แกก็ควบคุมค้อนทอได้ ดังนั้นตัวละครแมกนีโตโดนจับตามองเป็นสำคัญตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ว่าเอ๊ะมาเวลจะเล่นจะจะเอามาใช้งานแบบไหนจะสำคัญแค่ไหน แล้วจะกลายเป็นตัวแปรกับเรื่องราวของ Avengers Doomsday แบบไหนบ้าง พอมันกลายเป็นที่จับตามองแบบนี้เนี่ย คนก็เลยจับจ้องเอียนแมคคาเลนครับ จริงๆเซอร์เอียนแมคคาเลนเองแกก็ แกก็ อันนี้มันหลุดแบบไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ เนื่องมาจากว่าการให้สัมภาษณ์เนี่ย มันไม่ได้เป็นการให้สัมภาษณ์ที่มีความเกี่ยวข้องกับ Marvel Cinematic Universe เลย คนสัมภาษณ์ก็คือคุณพี่แจ็คเก็ตสีน้ำตาล แจ็คเก็ตหนังคนนี้แหละครับ แกชื่อว่าเจคแฮมิลตัน แจ็คแฮมิลตันเนี่ยเป็นนักข่าวสายบันเทิง แล้วก็เป็นพวกแบบสายนักวิจารณ์แบบละครเวทีอะไรแบบนี้ครับ เจ้าตัวเนี่ยสัมภาษณ์ลงรายการในช่อง YouTube ส่วนตัว โดยสัมภาษณ์บนเวทีในโรงละครแบบนี้เลย ชุดนี้เลยใส่แต่งตัวแบบนี้เลย แล้วก็พูดคุยเรื่องราววิชีวิตการแสดงของ ของคุณเซอร์เอียนแมคคาเลนเนี่ยตั้งแต่เป็นแกนดัฟมาเป็นแม็กนีโตเป็นสารพัดนะครับ ว่าเส้นทางในชีวิตการเป็นนักแสดงของแกเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของเรื่องมันหลุด เรื่อง spoil ออกมาในจังหวะที่เจคแฮมิลตันเนี่ย ชวนคุย เรื่องการเปรียบเทียบการทำงานในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในอดีตกับปัจจุบัน แล้วเอียนแมคคาเลนแกก็พยายามจะยกตัวอย่างนะครับ คือผู้พูดที่ดีที่อยากจะให้ผู้ฟังเข้าใจอย่างชัดเจนเนี่ย การอธิบายยืดยาวไม่มีประโยชน์ครับ สิ่งที่จะทำให้เข้าใจได้คือการยกตัวอย่าง เซอร์เอียนแมคคาเลนบอกว่าหนึ่งในจุดที่เปลี่ยนแปลงมากๆนะ กับการใช้ชีวิตอยู่ในอุตสาหกรรมภาพยนตร์มานานตั้งแต่เป็นหนุ่มๆเนี่ย คือปัจจุบันเนี่ย everything possible อะไรก็เป็นไปได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เมื่อก่อนเนี่ยจะทำอะไรทีก็ต้องทำมันจริงๆ ไม่งั้นมันก็จะไม่สามารถถ่ายได้ แต่ปัจจุบันน่ะ คนเขียนบทหรือผู้กำกับเขาคิดจะให้มันเกิดอะไรขึ้นในหนังนะ คิดได้เลย เกิดขึ้นได้เลย แกใช้คำนี้เลยครับ เดี๋ยวนี้อะไรต่อมีอะไรมันง่ายขึ้นเยอะ ถึงแม้ว่าวันก่อนผมจะเพิ่งจะทำลายนิวเจอร์ซีย์ไปก็เถอะ อุ้ย ผมไม่ควรจะพูดอันนั้นหรือเปล่าเนี่ย คนก็เลยเอาอันนี้แหละครับ เซอร์เอียนแมคคาเลนวันก่อนเพิ่งทำลายนิวเจอร์ซีย์วันก่อนเพิ่งจะถ่าย Avengers Doomsday เท่ากับแมกนิโตทำลายนิวเจอร์ซีย์เขาเอาอันเนี้ยมาเชื่อมโยงกันครับ แล้วก็เกิดกลายเป็นทฤษฎีต่างๆมากมายครับว่าแมกนิโตทำลายนิวเจอร์ซีย์มันหมายความว่ามันหมายความถึงอะไรบ้าง มันก็สะท้อนหลายๆเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องพลังที่กลับมาของแมกนิโตเรื่องของจักรวาลคู่ขนานอะไรก็เยอะแยะไปหมดเลยครับ ผมไม่สรุปแล้วกัน เพราะว่าถ้าสรุปเนี่ยมันจะมันเลอะเทอะเยอะแยะเกินไปครับ แต่เอาเป็นว่าเขาหลุดอันนี้ออกมาแบบ ชั่วพริบตา แล้วคนก็กลายเป็นฮือฮากันไปครับว่าเซอร์เอียนแมคคาเลนหลุดสปอย Avengers Doomsday แบบไม่ได้ตั้งใจ อาการการหลุดแบบไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ไม่ได้มีแต่เซอร์เอียนแมคคาเลนครับ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา อีกคนนึงเนี่ย ที่หลุดแบบอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าหลุดแบบไม่ตั้งใจแบบนั้น แต่หลุดแบบ คือแกไม่รู้ว่าคนยังไม่รู้ นะเข้าใจไหมฮะ แกไม่รู้ว่าคนยังไม่รู้ ราฟายนั่นเองครับ คือราฟายเองเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์ที่เป็นซีรีส์ที่จะฉายทาง เอช บี โอ Max แล้ว ตัวแกเองเป็นลอร์ดโวลเดอมอร์ฉบับแฮร์รี่พอตเตอร์ภาพยนตร์อันโน้นต้องใช้คำว่าอันโน้นแล้วเพราะมันเก่ามากแล้วอันโน้น แต่แกก็ยังอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ Family นะครับ ซึ่งณเวลานี้เนี่ยสิ่งที่เขาตื่นเต้นกันก็คือเขาอยากรู้ว่าจะมีใครมาเป็นนักแสดงที่จะอยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับของ เอช บี โอ บ้าง ที่เป็นซีรีส์เขาเปิดตัวเอ่อเปิดตัวแฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่ออกมาแล้วเนาะเปิดตัว เอ่อเอ่อเปิดตัวอัลบัสดัมเบิลดอร์นะใช้จอห์นลิทกาวเล่น เปิดตัวอีกหลายๆคนครับ เปิดตัวแฮกริดมาแล้ว เปิดตัวเซเวอรัสสเนปที่เป็นคนผิวดำมาแล้ว แต่ลอร์ดโวลเดอมอร์เนี่ยยังไม่มี อันนี้เนี่ยผมว่าราฟายเองเนี่ยฟังไม่ค่อยชัด แบบฟังแล้วแบบว่ารีบตอบเกินไปหน่อย คือมันไม่มีตะกอนอะไรเลย เขาไม่ได้ไปหลอกถาม คือถ้าเป็นนักข่าวสาย Avengers หรือว่าสาย Marvel Cinematic Universe เนี่ย เขาจะใช้ลูกล่อลูกชนในการแบบว่าปุ๊บปั๊บแล้วหลอกถามเพื่อที่จะให้มันหลุดอาการอะไรเล็กๆน้อยๆออกมา แต่นักข่าวที่อยู่ในงาน Red Carpet ที่ราฟายไปเดินอันนั้นน่ะ คือแกไม่ได้ตั้งใจจะหลอกถามอะไรเลยครับ แกน่ะยื่นไมค์ให้ราฟาย แล้วก็ถามว่า you คิดว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ซีรีส์เนี่ย ใครควรจะรับบทเป็นโวลเดอมอร์ดี ถามแบบกว้างๆนะครับ เพื่อให้นักแสดงแสดงความเห็นเป็นชื่อนักแสดงคนอื่นออกมาสักคนหนึ่งจะได้เอาไปพาดหัว คือนักข่าวไม่มีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านั้น คือจิ้มไปเนี่ยหวังว่าแกจะพูดชื่อใครบางคนออกมา หรือถ้าแกเป็นสายแบบแฮร์ริสันฟอร์ดแกก็จะบอกว่าไม่มีใครดีไปกว่าผมแบบบอกครับแบบนั้น มันก็จะกลายเป็นพาดหัวอีกแบบหนึ่งได้ เขาหวังแค่นั้น แต่สิ่งที่พี่ราฟายเขาให้กลับมากับนักข่าว เขาให้เกินคาดหวังมากครับ เขาให้มาด้วยการบอกว่า เออคุณถามว่า ใน เอช บี โอ Harry Potter อันใหม่เนี่ย ใครจะเป็น ไอ้ลอร์ดโวลเดอมอร์ใช่ไหม ลาฟายพูดอย่างตรงไปตรงมาว่า ผมว่าซิลเลียนเมอร์ฟี่คือ good good choice นะ I think Cillian Murphy is a good choice นักข่าวก็ตกใจครับ แล้วก็ เหรอเหรอซิลเลียนเมอร์ฟี่จะเล่นเหรอ ราฟายก็ เลิ่กลั่กครับ เลิ่กลั่ก แล้วก็พูดออกมาทำนองว่า อ้าว ผมก็นึกว่าเขา บอกว่ามีคนรับบทนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ผมเคยพูดนะว่าผมคิดว่าซิลเลียนเมอร์ฟี่เหมาะมาก เขาเป็นตัวเลือกที่ดีอ่ะ ผมนึกว่าเขา cast กันไปแล้ว ไม่รู้สิ ผมไม่รู้เหมือนกัน เออผมคิดว่าถ้าเขาเล่นคงจะดีแหละ ประมาณนี้ครับ แบบ เลิ่กลั่กเลิ่กลั่ก พาดหัวทันทีเลยครับ ราฟาย หลุดสปอย นักแสดงที่จะมารับบทเป็นลอร์ดโวลเดอมอร์ในซีรีส์แฮร์รี่พอตเตอร์คือซิลเลียนเมอร์ฟี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่า confirm หรือยัง ก็ยังไม่ได้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เหมาะไหม ผมว่าเหมาะ โคตรเหมาะเลย แค่เอาจมูกออกนะ เป็นได้เลย ทั้งอายุหน้าตาฝีไม้ลายมือชื่อชั้นนักแสดงระดับเขาเรียกว่าอะไรชื่อเสียงที่มีอยู่ทุกอย่างครับ ซิลเลียน เมอร์ฟี่เหมาะด้วยประการทั้งปวงแล้วก็ เท่าที่เช็คดูซิลเลียน เมอร์ฟี่ยังไม่ได้มีงานอะไรที่ ที่เป็นแบบ ที่จะมาทำให้ไม่สามารถเล่นอันนี้ได้นะครับ ดังนั้นรอดูว่าจะว่าจะใช่ไหมนะ ผมต่อเนื่องกับเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับซีรีส์อีกนิดนึงก็แล้วกันเพราะว่ามันมีกระแสเรื่องระหว่าง เจ เค Rowling กับนักแสดงที่จะมารับบทเป็นอาบาสดัมเบิลดอร์คนใหม่ก็คือจอห์นลิทกาวนะครับ เรื่องมันเกิดอะไรขึ้นผมจะเล่าอย่างระมัดระวังนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วตอนเล่าความขัดแย้งของคุณเฮอร์ไมโอนี่แกรนเจอร์นะน้องเอมมาวัตสันกับ เจ เค Rowling ไปเนี่ย ผมเล่าแล้วโดนด่าเยอะมากเลยครับดังนั้นคราวนี้ผมจะเล่าอย่างระมัดระวังนะ ข่าวนี้ไม่ได้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับความเห็นของ เจ เค Rowling เลยแม้แต่น้อยนะครับบอกแบบนี้ก่อน เนื่องจากว่าข่าวนี้เป็นข่าวที่มาจากฝั่งของจอห์นลิทกาวคนเดียวล้วนๆจอห์นลิทกาวทำอะไร คือจอห์นลิทกาวเนี่ยมารับบทเป็นอัลบัสดัมเบิลดอร์แล้วจู่ๆตัวแกก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในทำนองที่ว่า รอบๆตัวแกเนี่ย มีคนจำนวนไม่น้อยนะ ที่เป็นแฟนคลับที่ต่อต้าน เจ เค Rowling แล้วก็พยายามจะส่งข้อความมาบอกผมว่าผมไม่ควรจะรับบทนี้ ไม่ควรจะไปยุ่งกับงานของ เจ เค Rowling แกบอกว่ามีเพื่อนคนนึงเนี่ยส่งจดหมายเปิดผนึกเนี่ย มาบอกแกว่าไม่ให้แกรับงานงานนี้ เพราะมุมมองเรื่องสิทธิคนข้ามเพศของ เจ เค Rowling เนี่ย เขามองว่ามันไม่ค่อย work แล้วจอห์นลิทกาวว่ายังไง จอห์นลิทกาวพูดสิ่งที่มันกลายเป็นข่าวทันทีครับ จอห์นลิทกาวบอกว่า สำหรับแกนะ attitude ของ เจ เค Rowling ที่มันกลายเป็นข่าวทุกวันนี้เนี่ย ว่าเธอเป็นคน มีปัญหาเรื่องสิทธิของคนข้ามเพศหรือว่าอะไรทำนองนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องย้อนแย้งที่ไม่สามารถอธิบายได้ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า ironic and inexplicable จอห์นลิทกาวอธิบายว่า คืองานเขียนของ เจ เค Rowling อ่ะ มันไม่มีตะกอนไม่มีเชื้อเรื่องนี้เลยแม้แต่น้อย ไอ้นิทานหรือว่านิยายเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย มันเขียนเรื่องสอนให้คนมีเมตตายอมรับความแตกต่างการต่อสู้กันระหว่างความดีความชื่อความดีความชั่ว เนื้อหาของแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาที่เป็นการสื่อสารโดยตรงหรือว่านัยยะที่มีความหมายแฝงที่อยู่ในตัวละครต่างๆจอห์นลิทกาวบอกว่ามันไม่มีร่องรอยของความเกลียดชังคนข้ามเพศอยู่ในนั้นเลยอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าแกไปเอาอันนี้มาจากไหนจอห์นลิทกาวพูดในทำนองนี้ครับ แล้วก็บอกว่าแต่ถ้าถามว่าผมพูดแบบนี้แล้วผมจะไม่รับอาบทอาบัสดัมเบิลดอร์ไหม เจ้าตัวบอกว่าไม่ไม่ไม่ผมเล่นอยู่ เขาก็เลยถามกันต่อครับว่าแล้วยูตัดสินใจด้วยเหตุผลอะไรในการมารับบทเป็นอัลบัสดัมเบิลดอร์ในวัยที่มากแล้วนะ จอห์นลิทกาวแปดสิบแล้วนะครับ เจ้าตัวบอกว่าที่รับบทนี้นะ แล้วก็ที่รับมาอยู่ในโปรเจกต์ Harry Potter ของ เอช บี โอ นะ เป็นเพราะว่าตัวแกเองเชื่อมั่นมากครับ ว่า เอช บี โอ จะสามารถเปลี่ยนหนังสือชุด Harry Potter ให้กลายเป็นซีรีส์ที่มีความยาว แปด ปีที่สวยงาม ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะปฏิเสธได้ รวมทั้งผมเองด้วย ผมเองผมก็ปฏิเสธไม่ได้ ถ้ามีข้อเสนอว่ายูจะเล่นไหม Harry Potter ประกอบกับอีกอย่างหนึ่งก็คือ จอห์นลิทกาวพูดติดตลกว่าการรับงาน Harry Potter ในวัย แปดสิบ ปี กับซีรีส์ที่จะมีอายุต่อเนื่องยาวนานอย่างต่ำๆ แปด ปีเนี่ย อย่างน้อยมันเป็นการการันตีว่าเอาวะ ยังไงกูก็ไม่น่าตายก่อน แปดสิบแปด น่ะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะฉายเมื่อไหร่นะครับ อรอดูก็แล้วกันนะ นั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Harry Potter ซีรีส์ที่กลายเป็นข่าวล่าสุดนะครับ ผมเข้าใจแกนะ เอาพูดตามตรงผมเข้าใจแก น้องเรด้าบอกว่าไม่เข้าใจแกเหมือนกันว่าแกจะพูดทำไม คือแกโดนถาม แกโดนถามว่าเรื่องนี้มันเป็นอย่างนี้ ยูมีความเห็นยังไง ผมว่าส่วนตัวแกก็รู้สึกแล้วคนแก่ประมาณนี้เขาไม่ค่อยกักแล้วครับ เขารู้สึกอะไรเขาก็บอกแบบนั้นน่ะ แกก็บอกว่ามันย้อนแย้งแปลกๆนะ งานเขียนเขาไม่เห็นเป็นคนอย่างนั้นเลยอะ แล้วทำไมจู่ๆก็กลายเป็นคนแบบนั้น อะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ นี่แหละครับ เรื่องราวของ Harry Potter